แซ่บ เกลี้ยง ผักขาอ่อนอ่อน โอ้ สุดยอด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับ Yaytikchannel kalasininter บ่าย 2 พี่น้อง ไปกินบักส้ม มาเด้อ กินนำกัน ที่แรกว่าสิต้มมันข้าวปุ้นแห้งกินเนี่ย แม่ก็เลยว่า อ้าว ขี่รถไปซื้อข้าวปุ้น 10 บาท สิมาเสียเวลาต้มเฮ็ดหยังว่าซั่น นี่ก็เลยสิไปซื้อตำป่า ขี่รถไปซื้อตำป่า เพิ่นปิดร้าน เพิ่นติดโควิด ก็เลยได้กลับมาตำเอง ซั่วแซ่บๆ มีไข่ต้ม ไข่เข้าบ่ เพิ่นเอิ้น ผักกระเฉดแล้วก็เก็บข้างบ้าน ผักขา เก็บกับสวน เก็บกับฮั้วยายข้างบ้าน บักแข้งคือเก่าพี่น้อง มาจากสวนเอื้อย บักฮุ่งปิดเอาอยู่หน้าบ้าน มากินกันกับพี่น้อง เอาคำแรกกันนะ ผักขาอ่อนอ่อน ครับ อยากบักส้มกันเด้ โอ้ หมู่ก็หลายๆ มื้อนี้บ่ได้ออกไปไสดอกพี่น้อง ยายลาวเพิ่งดีขึ้น ลาวปวดแข้วนั่นแหละ ก็เลยอยู่บ้านก่อน แบบตำเองก็แซ่บคือเก่า ไป สามสอบ อยู่หลังบ้านสอบหนึ่ง บ่ได้กินตำบักหุ่งโดนแล้ว รวมเลยสองสหาย ผักขากับผักเกษตร มาเด้อพี่น้อง แซ่บ ตำบักหุ่งยามบ่าย ส่วงเลย เอา ฝนก็สิตก แซ่บแซ่บแซ่บ ไข่ข้าว หมากแข้ง ภาษาไทยเอิ้นนั่น มะเขือพวง แม่นบ่ ผักขา ชะอมนะ โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ หมู่ก็หลาย ตำขายซะบ่ แซ่บ ข้าวแซ่บ ผักเกษตรพี่น้อง เข้ากัน พันกันลงหลุมๆๆ ในคอ เอา เราอยู่นี่นะ หาหยัง เอาเลย ข้างนมนั่นล่ะค่ะ เปิดถึกแล้ว อยู่ทางหน้าแล้วนั่น จ้ะ ลูกค้ามาซื้อของ กินตัว
ปลาหมึกสดค่ะ กิโลละ 75 บาทค่ะ ปลาหมึกสดมาใหม่ๆ ตัวใหญ่ๆ งามๆ ค่ะ กิโลละ 75 บาท
ก็ถูกค่ะ ปลาหมึกสดโลละ 75 บาท
ปลาหมึกสด ปลาหมึกสดกิโลละ
ถูกจนย่าน บอกว่า เกลี้ยง แซ่บ แซ่บจนเล็ม จุ่มกับน้ำตำบักหุ่งเลย ยอดผักกาด แซ่บ สุดยอด โอ้โห สะใจครับ พี่น้อง จุ่มน้ำหนึ่ง แบบ แซ่บหลาย แซ่บหลาย ซดน้ำไปแล้ว เกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยง พี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆ คือเก่าล่ะค่ะ ที่อยู่นำกันจนจบคลิป ที่ขออำนวยอวยพรให้พี่ให้น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มั่งคั่งร่ำรวยทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ติ๊กลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โชคดีเด้อพี่น้อง แซ่บ